เสือเหลืองบุกยำช้างศึกคาบ้าน ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเปิดหัวนัดแรกทีมชาติไทยเปิดบ้านสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปี เจอเสือเหลืองมาเลเซียท่ามกลางแฟนบอลไทยเกือบเต็มความจุ ด้วยการที่มีนักเตะชั้นนำของประเทศไทยระดับท็อปสุดมาติดทีมชาติในรายการนี้มากมาย ทั้งสุภโชคสารชาติจากคอนซาโดเล่ซัปโปโร และชนาธิปสรงกระสินธ์จากคาวาซากิฟรอนตาเล่ต่างทำให้แฟนบอลคาดหวังว่าด้วยผู้เล่นที่ฟูลทีมแบบนี้บวกกับได้เล่นในบ้านคงจะล้างอาถรรพ์สถิติที่เราไม่เคยชนะมาเลเซียมาเลยใน ห้า เกมหลังสุด โดยช้างศึกได้ออกมาเป่าประกาศรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยก่อนพบมาเลเซีย โดยผู้รักษาประตูวันนี้ตามฟอร์มที่แฟนบอลไทยเรียกร้องเลยครับ เป็นทางกำพล หลัง สี่ คนเซนเตอร์เป็นทางพรรษาจับคู่กับกฤษดากาแมน ส่วนฟูลแบ็กทั้งสองข้างมีธีรทรกับนฤบดินทร์ในเกมนี้ ส่วนขยับไปที่กองกลางมาโน่เลือกใช้วิรเทพป้อมพันธ์จับคู่กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์และมีกลางลุกเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์และแนวลุกสามประสานในแดนบนเป็นทางสุภโชค บดินทร์และสุภชัยเป็นหน้าเป้า เปิดหัวครึ่งแรกทีมชาติไทยวิ่งบีบ press มาเลเซียเร็วเลยนะครับ แต่มาเลเซียสามารถแก้ press ได้และดูเหมือนจังหวะ transition ของมาเลเซียอาจจะดูดีกว่าไทยด้วยซ้ำในยุคของคิมพันกร และก็มีจังหวะหวาดเสียวอยู่เป็นระยะเหมือนกันทางด้านของมาเลเซีย ส่วนไทยเราเริ่มต้นด้วย สิบ กว่านาทีแรกยังจับจังหวะฟุตบอลกันยังไม่ดีเท่าไหร่ อาจจะด้วยความเข้าใจของกันและกันและยังไม่สมดุลพอที่จะทำให้บอลไปถึงหน้าประตูของมาเลเซียได้จนในนาทีที่ สิบสาม กัปตันทีมชาติไทยอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์เจ้าตัวรู้สึกมีอาการบาดเจ็บเข้าใจว่าน่าจะที่ต้นขาด้านขวาถ้าดูจากการถ่ายทอดสด แต่อาจจะไม่ถึงกับเจ็บมากก็เลยต้องทำให้เปลี่ยนตัวออกเร็วเลยนะครับ เพราะต้องออกไปเช็คดูอาการและก็เซฟนักเตะไว้ด้วยเพราะมันอาจจะส่งผลไปถึงสโมสรอย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของเจ้าตัวเองที่กำลังอยู่ในช่วงการต่อสู้กับตำแหน่งการเล่นของสโมสรอยู่ ดังนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทีมเปลี่ยนตัวออกเร็วแต่อาจคิดว่านัดหน้าน่าจะกลับมาได้ เพราะมันเป็นแค่อาการเบื้องต้นคงไม่มีอะไรมากครับ ดูจากการเดินของเจ้าตัวต้องรอเช็คกันอีกที หลังจากนั้นเกมก็ต่างฝ่ายต่างขิงกันอยู่นาน แต่ดูเหมือนมาเลเซียจะขึงแบบได้น้ำได้เนื้อกว่าด้วยนะครับ จนกระทั่งในนาทีที่ สามสิบเอ็ด มาเลเซียได้ประตูขึ้นนำจากการคอสจากด้านข้างของซาฟาวีราชิด เจ้าตัวเปิดบอลทะแยงกองหลังของไทย ก่อนที่จะเป็นคอบินอองเข้ามาชาร์จในเสาสองแบบพอดี ทำให้มาเลเซียได้ใจสิครับ บุกมานำไทยคาบ้านแบบนี้ จากนั้นไทยก็ครองบอลเพื่อเจาะเกมรับของมาเลเซียอยู่นาน แต่ก็ไม่มีโอกาสในครึ่งแรกนะครับ ก่อนที่ในครึ่งหลัง หลังจากเกมไม่ดีขึ้น หลังจากครึ่งแรกมาโน่จึงส่งสุพนัทเหมือนตาลงมาและก็ดูเหมือนเกมแดนหน้า จะมีมิติมากขึ้นนะครับ ทั้งการลากเลื้อยการวิ่งหาช่องการพาบอลไปกับตัวแบบแข็งแกร่ง สุพนัทลงมาตอบโจทย์ในแดนหน้าของไทยอย่างมากทำให้กองเชียร์เชียร์มีหือมีอือมากขึ้น หลังจากที่ในสนามค่อนข้างจะเงียบมากเพราะเจาะมาเลแทบไม่ได้เลย ก่อนที่ไทยจะสามารถได้ลูกตีเสมอ จากการเปิดมุมในช่วงทดเวลาเหลือหนึ่งนาทีสุดท้าย เป็นทางพรรษาที่กระโดดเบียดเอาชนะทางคอบินอ่องได้ แล้วโขกบอลเข้าประตูตีเสมอไปทำให้ไทยมีหวังมากขึ้นที่จะเข้ารอบชิงอันดับหนึ่งก่อนที่เกมจะจบลงด้วยผลเสมอ และวัดกันที่จุดโทษ เป็นทางมาเลเซียที่เอาชนะไทยได้ในสกอร์ ห้า ประตูต่อ สาม ทำให้ไทยต้องไปลุ้นที่ สาม กับตรินิแดดแอนด์โตเบโกในวันที่ ยี่สิบห้า ในเวลา ห้าโมงครึ่งทำแฟนบอลเซ็งกันทั่วหน้าด้วยความคาดหวังอย่างมากกับผู้เล่นชุดนี้ แล้วถ้าเรามาดูฟอร์มนักเตะแต่ละคนต้องบอกเลยว่ามีให้พูดถึงอย่างไม่น้อยเลยครับ เริ่มต้นที่บดินทร์ผาลาครับ นักเตะจากต้นสังกัดของสิงห์เจ้าท่า ที่ในลีกสูงสุดสเต็ปของเขาไม่ต้องพูดถึงทั้งการลากเลื้อยและการทำประตู แต่ดูเหมือนสกิลเหล่านี้เจ้าตัวยังไม่สามารถโชว์ออกมาได้ในทีมชาติได้ เลี้ยงก็ติด ส่งให้เพื่อนน้ำหนักก็ขาด แล้วก็ไม่สามารถสร้างเกมรุกที่ตัวเองถนัดได้ ถือว่าฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยในทีมชาติของบดินทร์ผาลาในเกมนี้ ส่วนนิวทิติพันธ์แทบจะไม่มีส่วนร่วมเลยในเกมนี้ แทบจะบอกว่าตัดออกไปจากเกมได้เลย ส่วนธีราทรก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ถึงบางจังหวะการเปิดบอลของเขาอาจจะดูมีปัญหาในเกมนี้ แต่การที่วิ่งทั้งเกมรุกและเกมรับ และคอยกระตุ้นเพื่อนๆร่วมทีมอยู่ตลอด ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ไม่ได้แย่เลยนะครับ และผลงานของสองนักเตะในเจลีกอย่างชนาธิปอาจพูดไม่ได้มากเพราะมีอาการบาดเจ็บมารบกวน แล้วเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติดูเหมือนวันนี้เจ้าตัวจะกดดันตัวเองอยู่พอสมควร ทั้งการถูกคาดหวัง การที่ทำฟอร์มดีในเจลีกมาเพราะสิ่งนั้นจะทำให้เจ้าตัวถูกกดดันและก็ส่งผลไปถึงฟอร์มการเล่นอยู่พอสมควร จึงทำให้นัดนี้ดูเจ้าตัวเหมือนฝืนๆและไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แล้วก็ขอให้เจ้าเช็คเรียกความมั่นใจกลับมาเพื่อที่จะไปสู้ต่อในเกมหน้านะครับ ส่วนนฤบดินทร์แน่นอนว่าการที่เจ้าตัวถูกวิพากษ์วิจารณ์จากการเปิดบอลที่ไม่ดีเท่าไหร่ มันก็ไม่แปลก เพราะเจ้าตัวไม่ได้เก่งในเรื่องการเปิดบอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ข้อดีของเจ้าตัวคือการวิ่งไม่มีหมด ช่วยเกมรับดี เติมเกมรุกเร็ว แต่ทุกคนต่างโฟกัสไปที่การเปิดบอลของเขา เพราะบางจังหวะมันสามารถหวังผลได้เลยถ้าเจ้าตัวเปิดบอลหรือคัตแบ็กดีๆ แต่เสียดายที่เจ้าตัวไม่ได้เล่นดีในจุดนี้ แล้วตัวเลือกแบ็คขวาของทีมชาติก็น้อยซะด้วยครับ และคนที่ดูอาจจะวือหวาหน่อยก็คงจะเป็นเจ้าหนูสุพนัทเหมือนตา ไอ้หนูคนนี้นับวันยิ่งไม่ธรรมดาทั้งในทีมชาติและสโมสร ทั้งการกล้าเล่นกล้าลุย กล้าหาช่อง และความเร็วของเขา มันสามารถทำให้แดนหน้าของทีมชาติไทยมีมิติมากขึ้น และหวังผลได้มากขึ้นเมื่อมีเขาในสนาม และคนที่น่าจะโดนหนักสุดนั้นก็คือมาโน่โพกิ้ง กุนซือชาวเยอรมันบราซิล ที่แท็กติกและวิธีการของเจ้าตัวมันทำเอาแฟนบอลเหนื่อยมาก ทั้งการเข้าทำการ transition ก็ไม่สุด และก็เน้นครอสจากด้านข้างซะส่วนใหญ่ ดูเหมือนจะเป็นวิธีการที่ยากที่จะเอาชนะฟุตบอลสมัยใหม่ และดูเหมือนในสนามจะพึ่งความสามารถนักเตะกว่าแท็กติกเสียอีก และการเก็บตัวของทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นปัญหาต่อไปกับการทำงานเบื้องหลังที่กี่ครั้งกี่ครั้ง ก็ได้เอาแต่เรื่องเดิมมาพูดกันอยู่ตลอด ก็จบไปแล้วครับกับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ที่ดูไปหงุดหงิดไปมีความในใจที่จะเสริมไหม อย่าลืมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับสำหรับคลิปนี้ FM SPORT ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เมื่อท่านชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดถูกใจกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับช่อง FM SPORT ด้วยนะครับ